สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพาไปชมสวนผักหวานป่าของพ่อพงษ์นะครับ ที่อยู่ริมรั้วข้างบ้านเดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับก็คือบริเวณข้างบ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ข้างบ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนี่ก็จะปลูกผักหวานป่าไว้เยอะมากนะครับ ตามบริเวณริมรั้วเนี่ยนะครับนี่นี่ครับ นี่มีแต่เป็นผักหวานป่าทั้งนั้นนะครับ ยาวไป นู่นนะครับ ท้ายสวนนู่นนะครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพา มาดูว่าผักหวานป่าอยู่ร่วมกับพี่เลี้ยงอย่างไรนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เป็นต้นผักหวานป่านะครับ เนี่ยครับ ก็จะอยู่กับพี่เลี้ยงคือต้นไม้ต่างๆเนี่ยครับ แบบรกๆแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะพาหลักๆ จะพาไปชมที่ท้ายสวนนะครับ นี่ครับคือต้นผักหวานป่ากำลังแตกยอดนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ มีเยอะนะครับนี่ อันนี้ก็ต้นผักหวานป่าเนี่ยด้านข้างนี้ก็ผักหวานป่าทั้งนั้นนะครับ เนี่ยฝั่งข้างนี้ก็ผักหวานป่านะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ต้นผักหวานป่านะครับนี่ ต้นนี้ก็คือต้นผักหวานป่าที่พ่อพงได้ปลูกอ่า มะขามเทศนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นพี่เลี้ยงแต่ว่าต้นมะขามเทศต้นเนี้ยมันใหญ่ นะครับ มันโตเร็วมากนะครับพ่อพงก็เลยตัดทิ้งนะครับ โค่นออกนะครับ ไม่งั้นมันจะรก เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านด้วยเนี่ยนะครับ นี่ตัวบ้านเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็อยู่ใกล้บ้านเรานะครับ ก็เลยโค่นออกนะครับ เพราะว่าพี่เลี้ยงเนี่ยมีความจำเป็นมากนะครับสำหรับต้นผักหวานป่าพี่เลี้ยงนะครับ ก็จะทำหน้าที่นะครับ อาศัยกันนะครับ ช่วยให้ผักหวานป่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นพี่เลี้ยงก็จะเป็นน้อยหนาเห็นไหมครับ ต้นนี้พี่เลี้ยงอันนี้ต้นผักหวานป่า นี่ครับกำลังแตกใบเลยเห็นไหมครับนี่ ครับ ส่วนที่จะพาชมในวันนี้ก็คือนี่ครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ มีผักหวานป่านะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ประมาณยี่สิบต้น ขึ้นไปนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับ โดยที่อาศัย ต้นนี้ครับ คือต้นลิ้นจี่ครับ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ต้นลิ้นจี่ต้นนี้พ่อพงก็ปลูกไว้นานแล้วนะครับ ปลูกไว้นานแล้ว ตั้งแต่ปลูกมาได้กินผลผลิตแค่ครั้งเดียวนะครับ คือติดผลให้แค่ครั้งเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินอีกเลย ไม่ติดผลนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร เป็นพันธุ์จักรพรรดินะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ติดปีนั้นที่ติดปีนั้นคือผมตัดแต่งกิ่งมันนะครับ ตัดออกแล้วคราวนี้ไม่รู้ว่าจังหวะที่ผมตัดเนี่ยมันถูกฤดูมันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ตัด ออกโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เห็นว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนี่ยนะครับนะครับ มันชายคามันจะไป อ่า มันจะไปถึงชายคาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนะครับ กิ่งไม้นะครับ ก็เลยตัดออก แล้วบังเอิญปีนั้นก็ติดผลดกด้วยนะครับ คราวนี้ตอนที่ปลูกนะครับ ปลูกลิ้นจี่ผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะปลูกผักหวานบริเวณนี้นะครับ คราวนี้ พอผมอยากจะปลูกผักหวานป่าขึ้นมานะครับ ผมก็เลยไปศึกษานะครับ ว่าการปลูกผักหวานป่าเนี่ย เราควรปลูกไว้แบบไหนนะครับ ความรู้ที่ได้มาก็คือต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ ต้องมีพี่เลี้ยงผักหวานป่าแล้วผักหวานป่าเนี่ยพี่เลี้ยงที่ดีก็จะมีหลายๆต้นนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกแล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ ก็มีทั้ง ต้นลำไยต้นน้อยนาแล้วก็ต้นไอเนี้ยนะครับ ชะอมนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็เป็นต้นแคเนี่ยครับเนี่ยต้นนี้ก็เป็นต้นแคเห็นไหมครับ ผมก็จะเอาทุกชนิดเลยนะครับ ที่มาปลูกนะครับ ผสมปนเปกันไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นต้นลำไยนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ปลูกผสมกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นต้นลำไยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็ปลูกผสมกันไปหมดเลย แต่ทีนี้ว่าบริเวณนี้นี่คือผมปลูกลิ้นจี่ไว้แล้ว ลิ้นจี่นี่ก็จะเป็นแบบว่าพืช อ่า แบบเดียวกันกับลำไย ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยเอาเมล็ดผักหวานป่านะครับ มาปลูกนะครับ เมล็ดผักหวานป่า นี้ผมก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับ คือในช่วงฤดูกาลที่ เมล็ดผักหวานป่าสุกก็ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ ท่านผู้ชมก่อนฝนมาเนี่ยนะครับ ถ้าใครต้องการปลูกเนี่ยเตรียมซื้อเลยนะครับ ซื้อเมล็ดผักหวานป่านะครับ แล้วเอามาเพาะนะครับ พอเอามาเพาะแล้วเราก็มีต้นพี่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยเราก็เอามาปลูกนะครับ ดังเช่นบริเวณนี้นะครับ พ่อพงเองก็ได้สั่งซื้อ เมล็ดผักหวานป่านะครับ มาทำการเพาะให้มันเป็นงอกเป็นรากแล้วก็ นำรากที่งอกนะครับ เราเพาะแค่สิบวันเองนะครับ วิธีทำก็มีสอนในเน็ตกันเยอะมากนะครับ วิธีเพาะเมล็ดผักหวานป่า เวลาเราเพาะงอกแล้วนะครับ ผมก็เอาเหล็กนะครับ มันจะมีเหล็กปลายแหลมมาแทงลงดินอย่างเงี้ยนะครับ แทงลงดินใกล้ๆกับบริเวณต้นพี่เลี้ยงนะครับ แทงลงไปดินให้มันเท่ากับ อ่า เมล็ดผักหวานที่รากมันงอกออกมาแล้วก็หย่อนลงไปนะครับ ในรูแล้วเราก็เอาเอาดินอ่าแตะแตะเมล็ดมันให้เมล็ดลอยขึ้นบนนะครับ เมล็ดลอยขึ้นบนแล้วเราก็เอาเนี่ยครับ ใบไม้ที่ร่วงบริเวณเนี้ยกบไว้แบบเนี้ยนะครับ พอพฤษภาเนี่ยครับฝนมันจะเข้าสู่ฤดูฝนใช่ไหมฝนตกมันก็จะงอกออกมาก็จะเป็นต้นผักหวานป่า ดังเช่นบริเวณนี้นะครับนี่ครับ บริเวณนี้พ่อพงก็เอาเมล็ดลงไปก็หลายเมล็ดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเป็นต้นที่ งอกขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณยี่สิบต้นเห็นไหมครับนี่ครับนี่ ต้นผักหวานป่านะครับ นี่ นี่แหละครับ คือเป็นผักหวานป่าที่พ่อพงปลูกด้วยเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ เมล็ดเราก็เอาวางไว้ถี่ๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชม เอาวางถี่ๆกันได้ ไม่ต้องกลัวว่า เออ มันจะทึบเกินไปนะครับ นี่ อันนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ผักหวานป่าครับ นี่ ครับ นี่ด้านล่างนี่ก็มีนะครับ นี่แถวล่างนี่ก็เป็นผักหวานป่า นะครับ นี่ คือตอนนี้ถ้าเกิดเราอยากอ่าได้กินยอดผักหวานป่าเนี่ย เราก็จะมาลิดใบผักหวานป่านะครับ นี่ครับ อันนี้ให้ชมบริเวณนี้นะครับ นี่คือบริเวณที่ที่ผมจะให้ชมเนี่ยก็คือบริเวณนี้ที่ผมปลูกไว้ใช้ ลิ้นจี่เนี่ยนะครับ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็ได้ผักหวานป่าประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ คราวนี้ส่วน อ่า ต้นผักหวานป่าที่โตแล้วนะครับ ต้นที่โตแล้วอย่างต้นโตขนาดเนี้ยเราก็ขยายพันธุ์ อ่าโดยวิธีการขุดและสับรากได้นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างที่ผมขุดแล้วก็สับไว้นะครับ แล้วมันจะได้อ่าจำนวนต้นเพิ่มขึ้นอีก โดยที่ว่าเราไม่ต้องมาปลูกเพิ่มนะครับ เราขยายจากต้นที่เรามีนี่แหละนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ผักหวานป่า นี่ครับ คือใต้บริเวณต้นลิ้นจี่เนี่ย เราก็มีแล้วนะครับ ผักหวานป่ายี่สิบต้นเนี่ยก็กินไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับในครัวเรือนเรานะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าอ่าเกษตรกรท่านใดหรือว่าใครนะครับ ท่านไหนนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะปลูกผักหวานป่าก็ สามารถปลูกได้ง่าย ๆนะครับ ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดปลูกนะครับ ในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึงเนี่ย นี่จากบริเวณนี้ไปก็เป็นยี่สิบต้นนั่นแหละครับเนี่ยสองแถวเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าล้วนๆเลย นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ ผมทำการขยายพันธุ์ นะครับ โดยการขุดแล้วก็สับราก นี่ครับเห็นไหมครับ จากต้นนี้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วงฝนผมก็ทำการขุดนะครับ ขุดตรงนี้ นะครับ สับรากทิ้งไว้เห็นไหมครับ นี่ แตกขึ้นมานะครับ นี่ครับ แตกต้นขึ้นมาใหม่อย่างสวยงามเลย อันนี้ เราขยายพันธุ์โดยวิธีการเราขุดรากนะครับ สับรากเดี๋ยวปีนี้ช่วงที่ฝนมานะครับ ประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาช่วงนี้ดินอ่อนแล้วผมก็จะมาขุดนะครับ สับ แล้วเราจะได้จำนวนต้นผักหวานป่าเยอะขึ้นสำหรับต้นที่ใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่แหละครับ นี่ต้นสูงนะครับ ไปนู้นนะครับนู่นนู่นขึ้นไปนู่น เดี๋ยวพ่อพงก็จะทำการลิดใบแล้วก็ ลิดใบแล้วก็เด็ดยอดควบคุมทรงพุ่มไว้นะครับ จะไม่ให้มันสูงไปมากกว่านี้ แล้วเราก็จะได้อ่าเก็บกินง่าย แล้วก็อ่าใบเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ อ่า เนี่ยครับ ใบเนี่ยเราก็จะได้ลิดออกให้หมดเลยนะครับลิดออกให้หมด พอลิดออกให้หมดแล้วเราก็จะได้กินยอดอ่อนนะครับ นี่ครับ เราก็จะควบคุมทรงพุ่มไว้นะครับ ต้นสูงนะครับ ท่านผู้ชมนะเริ่มสูงแล้วนะครับ นี่อย่างต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสองต้นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นสองต้นคู่กันอยู่ติดใกล้ๆกันกับต้นพี่เลี้ยงเลยต้นแม่เลยนะครับ นี่ครับ ยอดอวบใหญ่มากนะครับ แล้วมันก็จะสูงขึ้นไปนะครับดังนั้นเราต้องควบคุมไว้นะครับ อย่าให้มันสูงเกินไปนะครับ เราจะได้เก็บผักหวานป่ากินง่าย ๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อพงษ์ได้พามาชมผักหวานป่านะครับ ที่ปลูกไว้กับต้นพี่เลี้ยงก็คือต้นลิ้นจี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ